กระโดดพี่น้อง เดี๋ยว โดนแล้วพี่น้อง โดนแล้วพี่น้องโดนโอเคยอด นี่แหละ โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องวันนี้ก็อยู่กับผมเอเชียอีสานกันนี้ก็แล้วครับพี่น้อง วันนี้พามาหาเรายิงปลาอยู่แถวเขื่อนนั่นบันคงใหญ่ครับผม หลังจากที่บริมา โดนครับเป็นเดือน <laughs> เดือนสองเดือนแล้วครับ ไม้นี่ก็ไม่เฮ็ดไว้แต่ช่วงหนาวใหม่ๆแหละพี่น้องวันนี้ก็เลยมีโอกาสก็เลยมาเลาะเบิ่งครับ วันนี้ก็มาครับ นี่แหละครับ อุปกรณ์คู่ใจครับพี่น้อง นะ เครื่องเป่าลมพี่น้องเครื่องเป่าลม มากับชุดยิงปลา pcp 6มิลครับ นี่ครับชุดยิงปลาเนาะ กาเห็นหน้าหลายๆท่านสงสัยว่า วิธีใส่ลูกดอกยิงปลาเนี่ยนะครับ ตัวนี้ไหมครับ ใส่แบบใดเอายัดลงแบบใดนะครับเนาะ กะบ่ยากครับพี่น้องวิธีใส่กะ เป็นลำทองเหลืองธรรมดานะครับแบบว่ามีเกี่ยวนะครับเด้ออย่าใส่กับลำที่มีเกี่ยวนะครับผม เขามัดตัวนี้เลยครับ มัดตัวนี้ให้มันใหญ่จักหน่อย วิธีใส่กะมัดตัวนี้ให้มันฟิตๆจักหน่อยครับผม มัดตัวนี้ให้ฟิตๆกับหูพอดี นี่ครับให้มันแน่นๆหูเลยครับ ให้มันแน่นๆหูเลยครับ ยัดลงไป เห็นไหมครับเนาะ กะ หาไม้ครับไม้ยังก็ได้ครับผมดันลงไปเลยครับ แง้งไปครับ แง้งไปเลย มันดังแต๊กพี่น้อง เสร็จแล้วเขาก็ออก นี่ครับ ไม้ใส่ไม้แง้งไปเลยครับ แง้งไปแล้วเขาก็ ลุกเข้าไปเลยครับ ลุกเข้าไปกับหมุน ว้าแม่น ผมมีไหลครับผมยิงได้สบายโอเคครับ มื้อนี้ก็มาสวยๆแหน่จักหน่อยครับผมก็ประมาณ บ่ายโมงกว่าๆแต่ที่หาย่างรอยิงน้ำมันหางเคลื่อนนี่แหละครับผมลองเบิ่งครับแต่ถ้ามีปลา สูตรปลาโดเข้ามาปลานิลเข้ามานะครับเนาะบ่ได้มาโดนมารอเบิ่งจักมือกันนะครับ ไปเดี๋ยวกลับไปลุยกันเลยครับผมวิธีใส่ลูกดอกก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ หาไม้ มัดเชือกมัดสายPE ให้มันพอดีลูกดอกให้มันพอดีปิดหูพอดีครับหาไม้ดันลงไปเลยครับไม้แง่ลงไปเลย ใส่ได้ครับผมอันมือนึงเขาบริยิงพอ10เทียหรอกครับก็ ไม้ยังก็ได้ครับ พอแง่ได้ก็แง่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยครับไม้กับหางเกินทางในนี่แหละครับผม ไปครับ นี่ก็เป็น สภาพไม้เขาแหละครับ บรรยากาศก็ดีอยู่ มา บ่ายๆเริ่มบ่ค่อยล่มแล้วครับพี่น้อง นี่ข้างในเนี่ยครับเดี๋ยวเราจะย่างเราเข้าไปในเหือนี่นะครับ มีห่านเฮ็ดไว้อยู่ข้างในครับผม นี่ก็เป็นสภาพไม้นะครับพี่น้อง ไม้นี่ก็บ่ได้มาเป็นเดือน2 เดือนแล้วครับตามาเฮ็ดไว้ตาเบิดฝนถ้าหนาวใหม่ๆพุ่นนะครับ ก็ค่ายากอยู่ครับผมก็บ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังปานใดครับ เห็นขึ้นมาก็เห็นปลาสูตรแล่นอยู่นะครับ แล่นอยู่เป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ครับตัวไข่แน่อยู่สีไข่แน่อยู่ครับผม เบิ่งทรงมื้อนี้ก็ย่านพลาดย่านเฟลก็สิซัดปลาสูตรนี่แหละครับผมให้เพิ่นขึ้นมาก่อน เห็นจ้าๆก็สิใส่ปลาสูตรนี่ครับพอปลายังยิ่งเบิดครับมื้อนี้บ่เลือกครับ สภาพไม้เขาก็โอเคอยู่ครับผมงามอยู่น้ำบ่เลิกประมาณ ข้าตุ้ยนี่แหละคิดว่าครับ เป็นเขื่อนหางเขื่อนสุดพอดีครับปลากระสูตรมาเด่นหลายเห็น ฝูงสองฝูงอยู่บ่หัน บ่ได้ขึ้นมาตัววางบ่ได้พร้อมครับ อันนี้ก็มาครับชุดยิงปลาเฮาครับ ชุดยิงปลา6 มิลเฮานะครับเนาะ ไปเดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันเบิ่งครับว่ามื้อนี้สิมีผลงานบ่ครับ ก็มาครับลูกดอกยิงปลา6 มิลแล้วครับผม เฮ็ดเองครับ ไม้ก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องไปเดี๋ยวลุ้นกันเลยครับผม ปลาสูตรเข้ามาพี่น้อง ผมพาสี สัตว์ลงกันจักใหม่ ตกไข่อยู่ด้วยครับ แล้วเบิ่งกันน้องถือว่า ถือไข่แน่หน่อยอยู่ โดนครับพี่น้อง เข้าจุดได้ครับ ปลาสูตร ประเดิมตัวแรกก่อนครับ ตัวงามอยู่พี่น้อง บ่ได้ดิ้นนะครับ <laughs> เขาเป่าครับ ตัว 2-3 นิ้วนี่นะพี่น้องปลาสูตรครับ เห็นเขามาหลายตัวอยู่เลยเห็นเขามา 2-3 ตัวอยู่ครับ ปลาตัวนี้ ส่ง สีไข่ ก็มู นี่ เขาเป่าอยู่ครับพี่น้อง ตัวงามอยู่ปลากระสูบตัวนี้ โอ้อีก 2-3 ตัวแล่นอยู่ ยันได้นำปลากระสูบอยู่ครับช่วงนี้ ปลานิลไปยังกระจักไปทางใดเบิดปูบ่ค่อยเห็นโตครับ ยิงปลาสูตรไปซะก่อนแล้วเนาะ ไปเก็บแต้มครับได้1 แต้มครับมื้อนี้ โอ้หุ่นร้อยอีก3 ตัวพี่น้องฟัง ปลาสูตรเข้ามาอีกแล้วพี่น้อง โตผู้ใหญ่แล้วครับ แต่ผมก็สิยิงที่เขา <laughs> ว่าเบิ่งกันนะพี่น้อง โตประมาณ2 นิ้ว สูตรตัวนี้ สัตว์ที่เขาครับ โดนครับพี่น้อง เห็นไหมครับ เขาเป่าเลยครับ หายทองปางงาง เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับ โอ้ไม่คือฝูงหนึ่ง โอ้ หลายตัวเลยครับ 3-4 ตัว โอ้เนื้อขาดพี่น้อง ต้องใส่เดี๋ยวลงเอาด้วยครับตัวนั้นลอยฟูงลงเลยครับ ต้องได้ลงเอาครับตัวนั้นต้องได้ลงเอา ถือใส่บุหงายทองปางงางเลย ใหญ่มันขามหัวอยู่ครับขามหัวเรา ลูกดอก เฉียดหัวไหมครับเฉียดหัวแล้วขาด พุ่งลัง บ่เป็นหยังเดี๋ยวจะยิงออกไหมครับแต่ว่านั่นขานลง เขามาอีกฝูงหนึ่งครับ ฮะเดี๋ยว เนี่ยลูกดอกจะเข้าครับพี่น้อง ปลาคอพี่น้อง งามเลยครับลังอยู่มันจิบน้ำ ปลาคอปลาคอ โดนครับ โดนพี่น้อง เขาจุดครับตัวนี้เขาจุด เขาจุดตายเลยครับ ตัวงามอยู่ตัวงามอยู่ปลาคอตัวนี้ คุณ บดได้ดินครับ โอ้ต้องเพื่ออีกจังหน่อยครับขามหัวจะขามหัว ปลากระสูบตัวนั้นก็ขามหัวครับ ถึกเฉียด ตัวนี้ก็เลย เฉียดหัวไปข้างใน มันตั้งเป้าไว้ไกลครับ ปลามันอยู่ระยะไกล ลูกดอกยิงปลา6 มิลเท่ากับนัดใดนัดนั้นอยู่นะครับตั้งเป้ามาดีๆก็ได้ เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งครับพี่น้อง อันนี้ปลาคอตัวนี้ใส่ไข่แน่ นี่พี่น้อง นี่ครับ ทำคางเลย ขามหัวจักหน่อย มาเพื่อหลายเติบครับ ใส่งามอยู่ครับปลาคอตัวนี้ก็ได้ประมาณ 3-4 ขีดอยู่ดอกก็ได้ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ปลากระสูบกับเขามาไหลด้วยครับ มาเป็นฝูงเป็นฝูงอยู่ทีละ 3-4 ตัวตัว 3-4 นิ้วนี่ครับ ตัวนั้นจะยิ่งไปเมื่อลงเปียวอยู่จังหน่อยลงเปียวขาวๆนะครับ เดี๋ยวพดปลาก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจอกันต่อครับผม แต้มที่3ครับผมแต้มที่3 เงียบแล้วครับพี่น้อง ไปตอนนี้ก็ค่ำเนี่ยแหละครับผมก็ว่าสิพาลงมาปลาตอนนี้ก็สิพากลับเลยแหละครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไปเอาปลากันครับไป นี่สองตัวเฮานี่ก็หมดก็เริ่มกินแล้วนี่ <laughs> ปลาคอก็ปลาสูตรครับผม หมา3ตัวแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวลงเอาตัวนั้นก่อนครับจังสิว่า3ตัวเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้สำหรับ การออกคลิปยิงปลาเฮาคลิปนี้ก็ได้ก็ถือว่าบ่ผิดหวังครับ หลังจากที่บ่ได้ออกล่ามาโดน ข้าแต่อยากทำงานครับพี่น้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆครับเด้อจังใดก็ อย่าถิ่มอย่าปากันนะครับ <laughs> ก็ไม้มื้อนี้ก็ถือว่า งามอยู่ไม้งามอยู่ปลาขึ้นดีบ่พอปลาใหญ่หรอกครับผมมีแต่ปลากระสูบร้อยลงแรงดีอยู่ อยู่ฝั่งพุ่นกับปลากัดดีเป็นปลายังนานี่แม่งกระสูบเพื่อกันนะครับ พุ่นแล้วครับข้าเท่ากันเลยของเขายิ่ง ก็ซัดทีได้ครับ นี่ปลาเอา โอ้เฉียดหัวพี่น้องตายก็มองเลย <laughs> เฉียดหัวหน่อยหนึ่ง ฮะหมานอยู่ครับหมานอยู่แต่ว่าได้ลงเหงาเขา น้ำกับบ่ลึกได้ครับพี่น้องเพียงหัวเข่านี่แหละ ปลากระสูบกับบ่เล่นหลายครับ ไปเดี๋ยวไปเบิ่งปลากันครับพี่น้องก็จะพากลับเลยแหละครับผมทำแล้วไปครับ นี่แหละครับพี่น้องผลงานเท่ามือนี่ มันหมานครับ กระสูบ2ตัวปลาช่อนตัวหนึ่ง รวมแล้วกันอยู่ประมาณโลนึงนี่แหละครับผม ก็ถือว่าหมานอยู่ครับสำหรับมื้อนี้ สำหรับการออกล่าเฮ้ามื้อนี้ก็ได้ จะสำหรับคลิปนี้ก็คงเสียไว้สำนี้ก่อนแล้วครับพี่น้องคลิปหน้าก็ยังพอกันไหมนะเนาะเดี๋ยว เวลาทางใดก็จังว่ากันครับผม อาจจะมีจะคลิปที่แล้วครับใส่ปลาไง <laughs> วันนี้ก็เอากระสูตรครับไปช่อนไปสักก่อนก็ได้ต้มครับผม ไปแล้วครับผมคลิปนี้ก็ไว้สำนี้แหละครับผมไปครับ